ก่อนเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้กับ Facebook ปี 2025 ต้องเช็คแบบนี้ก่อนสร้างรายได้ ไม่ได้ สวัสดีครับนายตุ๊ก infinity 88นะครับ หลายๆคนเนี่ย มาถึงปุ๊บก็อยากจะตื่นเต้นและอยากทำตัวเองก็ไปเอา Facebook ตัวเองเนี่ยมาใช้ใช่ไหมครับ เอา Facebook หลักมาใช้พอเราเอา Facebook หลักมาใช้เพื่อเปิดโหมดมืออาชีพเนี่ยเราลืมเช็คไปอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นสถานะบัญชีไม่ว่าจะเป็นคลิปผิดกฎชุมชนหรืออะไรอีกหลายอย่าง ซึ่งในเนี้ยผมสอนไว้อย่างละเอียดเลย ฝากเพื่อนๆช่วยดูด้วยอ่ะแต่ก่อนจะไปดูใครยังไม่กดติดตามบ้างครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากคนละ1คอมเมนต์แล้วก็ฝากคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์ม โดยเฉพาะตอนนี้บ้านส้มนะครับกับบ้านฟ้าติดตะกร้าได้แล้ว รีบมาเรียนอ่ะไปเช็คสิทธิ์กัน ก็เพื่อนๆต้องเข้ามาเช็คนะครับ อันดับแรกเลยวิธีการเข้ามาเช็คเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ให้เราเข้ามาที่เมนูเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าเมนูคลิกเข้าไป เสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีคำว่าช่วยเหลือและสนับสนุนเห็นไหมครับ ช่วยเหลือและสนับสนุนให้เพื่อนๆคลิกตรงช่วยเหลือและสนับสนุนคลิกครับ เห็นไหมตรงนี้มันจะมีคำว่าสถานะบัญชีเห็นไหมสถานะบัญชีลองคลิกเข้าไป สถานะบัญชีของใครถ้ามีเมนูเขียวๆแบบนี้ ถือว่าสถานะบัญชีปกติก็สามารถที่จะสร้างได้ ทีนี้นะครับจะมีอีก 2 จุดที่เราต้องเช็คก็คือ ถ้าใครมีแฟนเพจหรือว่าใครมีกลุ่ม เราก็จะต้องเช็คว่าแฟนเพจเราหรือกลุ่มเราเนี่ย ไอ้ตรงเครื่องหมายถูกสีเขียวเนี่ยนะครับมันเป็นสีเขียวไหมหรือว่ามันเป็นสีส้ม หรือว่ามันเป็นสีเหลืองมีขีดมีสีแดงอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ต้องเข้าไปเช็คนะครับไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะเปิดสร้างรายได้นะครับในโหมดของมืออาชีพมันจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวไม่ได้โอเคไหมอ่ะย้อนออกมา ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรามาดูตรงนี้ กล่องข้อความสนับสนุนครับคลิกครับ ตรงกล่องข้อความสนับสนุนเนี่ย เพื่อนๆลองดูตรงนี้เลยนะครับ ปกติของบางคนเนี่ยไอ้ตรงอื่นๆเนี่ยบางทีมันก็มีข้อความแจ้งเตือนนะแต่อย่างของผมอันนี้ไม่มีก็ปลอดภัยนะครับก็มาดูการแจ้งเตือนของคุณอ่ะคลิกเข้าไป การแจ้งเตือนของคุณเนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆโพสต์นี้ขัดต่อมาตรฐานชุมชนนะกดคลิกเข้าไปดูนะครับ นี่แปลว่าผู้อื่นไม่สามารถเห็นโพสต์ของคุณได้แปลว่าคลิปหรือโพสต์หรือข้อความที่เราโพสต์ไปเนี่ย Facebook เขาลบออกไปแล้วนะครับพอเขาลบออกไปแล้ว เขาลบออกไปแล้วนะ เราก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วครับแปลว่าไม่มีอยู่ในระบบแล้วเราสามารถสร้างได้ตามปกติเลยแล้วก็พยายามอย่าผิดกฎนะครับเพราะว่าถ้าผิดแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะระงับการสร้างรายได้ของเราได้นะอย่างเงี้ยของผมเนี่ยก็ ตัวของ Facebook เขาลบไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่มีแล้วนะครับแต่ถ้าของบางคนเนี่ยอาจจะมีนะถ้ามีให้เราคลิกเข้าไปในกล่องข้อความนะครับในกล่องข้อความเนี่ยแล้วตรง3จุดข้างบนเนี่ยเห็นไหมมันจะมี3จุดข้างบนตรงเนี้ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับหรือบางทีมันมีข้อความแจ้งเตือนให้เราเลือกทำขั้นตอนถัดไปก็กดถัดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวถ้ามี คลิปไหนที่มันมีเดี๋ยวผมจะเอามาบอกแล้วกันเนาะอ่ะย้อนลงมาเนี่ยอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วไม่มีผลอะไรนะครับจบแล้วเรียบร้อยกับอีกหนึ่งจุดที่เราจะต้องเช็คนะครับจะต้องเช็คเลย ย้อนลงมาแล้วเราก็เข้าไปที่ใน Facebook หลักเรา นะครับแล้วให้เพื่อนๆลองเช็คตรงวิดีโอ ตรงวิดีโอเนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าใครมีวิดีโอนะครับเพื่อนๆลองเช็คดูว่าคลิปรีวที่เราเคยทำไว้เนี่ย วิดีโอเราเนี่ยที่เราทำไปเนี่ยมันมีคลิปไหนหรือเปล่านะครับ คืออันนี้ต้องของ Facebook อันนี้ของผมยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้แบบมืออาชีพเห็นไหมผมต้องเข้ามาเช็คแบบนี้ก่อนเพื่ออะไรครับพอเราเปิดโหมดปุ๊บมันจะได้สามารถที่จะสร้างได้เลยอย่างเงี้ยคลิปรีวผมมีคลิปเดียวช่องนี้แต่เวลาเพื่อนๆเข้ามาดูเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าบางคลิปของเพื่อนๆที่ใช้เสียงเพลงนะครับมันจะมีรูปดวงตา เนี่ยมันจะมีรูปดวงตาอยู่บนซ้ายขวามือบนหรือว่าขวามือล่างเนี่ย มันจะมีรูปดวงตาถ้าของใครมีเนี่ยหรือว่าเสียงถูกปิด ให้เพื่อนลองดูเลยว่าถ้าเสียงถูกปิดเสียงถูกลบเสียงถูกออกเนี่ย แปลว่าบัญชีเนี่ยของคุณเนี่ย มีการละเมิดเรื่องของคลิปเสียงอันนี้เราต้องลบออก เราต้องลบออกนะเพราะว่าเราต้องการสร้างได้กับริว โอเคไหมครับอ่ะทีนี้ย้อนออกมานะ อีกจุดหนึ่งที่เราต้องเช็คนะครับ อ่ะนี่ให้ดูแบบนี้โพสต์ต่างๆของเรานะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยเหตุการณ์มา อันนี้แปลว่าตัวของ Facebook เนี่ยเขาลบไปแล้วเขาลบทิ้งไปแล้วเนาะเราสามารถลบมาลบออกได้ด้วยนะเราคลิกเข้าไปตรงวันที่นะแม้12 เมษายนผมคลิกเข้าไปครับแล้วก็คลิกตรง3ขีดข้างบน นี่เห็นไหมไอ้3จุดขวามือบนแล้วเราก็กดลบไป นะครับนี่ลบโพสต์ไป เนี่ยโพสต์มันก็จะหายไปถ้าเราอยากให้มันดูสวยสวยสวยน่ารักน่ารักนะครับเราก็ต้องมานั่งไล่เช็คแล้วก็ อันนี้มันเป็นการเอาลิงก์ของ YouTube มาวางนะเดี๋ยวผมก็จะลบทิ้งให้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลบออกหมดเลยนะครับลบออกหมดเลยก็คือสร้างใหม่ใครที่มีลิงก์มาวางเยอะๆแบบนี้ผมแนะนำว่าถ้ามีลิงก์มาวางเยอะๆแบบนี้แนะนำให้เพื่อนๆลบออกนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆลบออกก่อน เพราะว่ามันเวลาเขามาเช็คเนี่ยมันอาจจะมีผลครับว่าเราเอาผมเคยเจอ ระบบเข้ามาแจ้งเตือนว่าเรามีการเอาลิงก์ภายนอกมาวางเยอะเกินไปพอเราเอาลิงก์ภายนอกมาวางเยอะเกินไประบบไม่เปิดให้เราสร้างรายได้ครับ ระบบไม่เปิดสร้างให้เราสร้างได้เพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อนๆต้องระวังนะ โอเคไหมลองไปเช็คตามนี้นะครับผมก็จะทำประมาณนี้แหละ เดี๋ยวใน EP ต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับลบนะครับ รูปภาพลบวิดีโอทีละเยอะๆทีละเยอะๆเลยนะครับแล้วก็สอนวิธีการลบแท็กด้วยจะเอาไว้อันเดียวกันเลยก็คือทั้งลบรูปภาพและแท็กทีละเยอะๆเนาะจะได้ ใครที่อยากจะเอาแบบ Facebook หลักมาใช้เงี้ยนะครับจะได้สามารถใช้งานได้เนาะโอเคไหมอ่ะฝากกดติดตามไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอเจอกันใน EP ถัดไปเนาะฝากกดติดตามช่อง YouTube Infinity 88 ด้วยนะครับมีเพื่อนดูคลิปกันเยอะมากเลยแต่ไม่กดติดตามเนาะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ว่าขอบคุณสักคนละ1คอมเมนต์นะครับเป็นยังไงครับก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับใครมี ความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้หรือว่าใครมีเทคนิคอื่นเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยแล้วมีวิธีการเช็คเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับเพื่อนๆจะได้ช่วยกัน โอเคไหมอ่ะฝากแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วย